กาญจนบุรี รองผวจ.กาญจน์ อัญเชิญพระพุทธคันธารราฐ ประดิษฐานเป็นพุทธบูชาแก่พุทธศาสนิกชน โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลำทราย พร้อมระบบส่งน้ำ ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมืองกาญจนบุรี อนาคตอ่างแห่งนี้จะเป็นประโยชน์ของชาวกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสมหวังบุญระยอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระพุทธคันธราช เพื่อประดิษฐานเป็นพุทธบูชาแก่พุทธศาสนิกชน ณ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลำทราย พร้อมระบบส่งน้ำ ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายพงษ์ศักดิ์ ฤทธิ์สมิท ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 นายสันติศักดิ์ ศรีวารินทร์ ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรม นายประสาท สุขอินทร์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานกาญจนบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ซึ่งพิธีการเริ่มด้วยพระสงฆ์จำนวน 9 รูป ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นประธานในพิธีวางแผ่นทอง เพื่อประดิษฐานใต้ฐานองค์พระพุทธคันธราช สำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลำทรายพร้อมด้วยระบบส่งน้ำ ดำเนินการโดยสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 13 กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีลักษณะเป็นเขื่อนดิน เก็บกักน้ำได้ประมาณ 6.5 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร ให้กับประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งน้ำสนับสนุนกิจกรรม การใช้น้ำในเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย และเขตโครงการหมู่บ้านป้องกันตนเอง ไทยเมียนมาบ้านห้วยน้ำขาวได้ประมาณ 4,000 ไร่ อีกทั้งช่วยเพิ่มผลผลิตด้านการเกษตร อาทิ อ้อย มันสำปะหลัง และผักต่างๆ รวมทั้งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดแห่งใหม่ ช่วยส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น และช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นายเสรีภักดี ผู้อำนวยการโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยทรายกล่าวว่า กรมชลประทานได้ดำเนินการก่อสร้าง อ่างเก็บน้ำห้วยลำทราย พร้อมระบบส่งน้ำ มีลักษณะเป็นเขื่อนดิน เก็บกักน้ำได้ประมาณ 6.5 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และการเกษตรให้กับประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งน้ำสนับสนุนกิจกรรมการใช้น้ำในเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย และเขตโครงการหมู่บ้านป้องกันตนเอง ไทยพม่า บ้านห้วยน้ำขาว ได้ประมาณกว่า 3,000 ไร่ โครงการนี้ยังเป็นจุดเด่นแลนด์มาร์คในการท่องเที่ยวภาคตะวันตก รวมถึงชมองค์พระพุทธคันธราช วิว 360 องศาสามารถมองทิวทัศน์ได้ชัดเจนอย่างสวยงาม รวมถึงอนาคตข้างหน้าจะเกิดประโยชน์แก่ประชาชนชาวห้วยน้ำขาว รวมถึงชาวจังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เสร็จสมบูรณ์กักเก็บน้ำเกินล้นสปริงเวย์แล้วเมื่อช่วงหน้าฝนที่ผ่านมา อีกทั้งยังช่วยเพิ่มผลผลิตด้านการเกษตร อาทิ อ้อย มันสำปะหลังและผักต่างๆ รวมทั้งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดแห่งใหม่ ช่วยส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชน ในพื้นที่ให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ขณะนี้ด้านหลังของผมเนี่ยคือโครงการอ่างเก็บน้ำ ห้วยลำทรายพร้อมระบบส่งน้ำนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ ห้วยน้ำขาวตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโครงการนี้เป็นโครงการเขื่อนดินนะครับ ความจุของอ่างตัวนี้นะครับประมาณ 6,500,000 ลูกบาศก์เมตร สามารถช่วยเหลือพื้นที่การเพาะปลูกได้ประมาณสัก 3,000 ไร่นะครับแต่โดยหลักจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้เราจะนำน้ำไปใช้ในเขตเศรษฐกิจทวายที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้กับเขต พัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับของทวาย สำหรับโครงการนี้นอกจากจะ นำน้ำไว้ใช้ประโยชน์แล้ว เรายังทำให้โครงการนี้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ทำให้โครงการนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คของภาคตะวันตก หรือของจังหวัดกาญจนบุรีอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่มาท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเข้ามาสถานที่อย่างนี้นะครับท่านก็ได้ชมทัศนียภาพของตัวอ่างเก็บน้ำตัวนี้ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับพร้อมกันนี้เราได้จัดสร้างองค์พระพุทธคันธรราชสูง 9 เมตรหล่อด้วยทองเหลืองนะครับอยู่บนภูเขาซึ่งวิวเนี่ย360 องศาสามารถ มองทิวทัศน์ที่นี่ได้อย่างสวยงามและคาดว่าอ่างตัวนี้ในอีกอนาคตข้างหน้าจะก่อให้เกิดประโยชน์กับพื้นที่ห้วยน้ำขาวและก็จังหวัดกาญจนบุรีต่อไปครับขอบคุณครับ
ตอนนี้น้ำปริมาณน้ำที่มีอยู่ตอนนี้ มีมากน้อยเท่าไหร่
เราก่อสร้างมา 6 ปีนะครับความสูงของตัวเขื่อนเนี่ยประมาณ 22.5 เมตรปัจจุบันเนี่ยเก็บกักน้ำเต็ม 100% ก็คือความจุ 6.5 ล้านลูกบาศก์เมตรตอนนี้เต็ม 100% ครับถ้ามองไปทางด้านหลังผมเนี่ยท่านก็จะเห็นตัวสปินเวย์ตัวระบายน้ำล้นอยู่ปรากฏว่าขณะนี้น้ำล้นอยู่ตลอดเวลานั่นแสดงว่าน้ำเต็มศักยภาพของการเก็บกักของตัวนี้แล้วก็คือที่ระดับ 116 รทก.นะครับของระดับน้ำทะเลปานกลางครับผม
ถ้าจุดเริ่มต้นของน้ำเนี่ยมาจากจุดใดบ้างครับ
จุด สายน้ำของห้วยลำทรายเนี่ยเราเริ่มจากชายแดนไทยพม่านะครับแล้วก็ไหลเข้ามาสู่ที่ตัวนี้ก็ระยะทางประมาณสัก 20 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับปริมาณน้ำที่ไหลผ่านตัวเขื่อนเนี่ยก็ประมาณ 13 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที13 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนะครับแต่เราเก็บกักไว้ประมาณ 6.5 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ข่าวภูมิภาคกาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน